มาค่ะวันนี้จะมาตรวจดวงรายวันนะคะวันอาทิตย์สำหรับเดือนเมษายนนี่ค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สร้างบารมีค่ะนิ่งๆเข้าไว้จะดีมากสิ่งที่คิดไว้ก็จะสมหวังปรารถนาและช่วงนี้เสน่ห์คนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนเมษายนเนี่ยเสน่ห์แรงมากนะคะขอบอกค่ะถือว่าค่อนข้างที่จะเป็น เดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะต่อมานะคะ อาทิตย์แล้วก็จันทร์นะคะ วันจันทร์ค่ะวันจันทร์ ค่อนข้างช่วงนี้ก็ค่อนข้างแบบเงินเข้ามาเล็กน้อยมากเลยนะคะจันทร์เดือนเมษาแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายออกไปทางเลือกโคตรที่จะน้อยเลยนะคะแต่ก็ยังดีก็ยังมีเงินเข้ามานะคะปัญหามันก็ยังมีทางออกนิดหน่อยและให้ระวังเรื่องการกระทบกระทั่งการพูดการจานะคะในสำหรับของเดือนเมษานะคะ ต่อมาวันอังคารเดือนเมษาชะตาชีวิตโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ระวังนะคะถามว่าค่อนข้างที่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเรื่องการงานการเงินขออะไรก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ให้แต่ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ เพราะว่าถ้าอังคารเนี่ยดาวอังคารช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะเสียมันก็จะเกิดอุบัติเหตุเรื่องรถเรื่องอะไรอะค่ะให้ระวังวิธีแก้เคล็ดก็ไปจิ้มค่ะจิ้มที่ลงมานิดนึงคือ จิ้มบริจาคเลือดนะคะตรงนี้ก็ช่วยท่านได้แล้วก็เรื่องการงานการเงินก็ค่อนข้างที่มั่นคงค่ะสำหรับ วันอังคารเดือนเมษา ต่อมาวันพุธนะคะ วันพุธเดือนเมษาเป็นยังไงมาอาจารย์รากยาวไปเลยเนาะ วันพุธเดือนเมษานะคะโอ้โหทำงานก็โคตรเยอะ งานมาเยอะเลยความมั่นคงก็มีแต่ระวังจะมีคนตัดสินเราแบบผิดๆการนั่งนิ่งการปิดตาก็ใช่ว่าจะดีนะคะอาจารย์เขาบอกไว้เลยว่าในสิ่งตรงนี้ บางครั้งอ่ะงานเยอะก็ดีแต่ให้พักผ่อนนิดนึงอาจจะมีวูบมีอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่การงานก็มั่นคงอยู่นะคะในส่วนของวันพุธ ต่อมาวันพฤหัสเดือนเมษาคนที่เกิดพฤหัสเดือนเมษาโดยรวมนะคะจะเป็นยังไงบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะให้หมั่นบำเพ็ญบารมี อุปสรรคที่เคยผ่านมาค่ะที่มันเป็นพายุโหมซัดกระหน่ำเราอะตอนนี้มันจะคลายไปในเดือนเมษานี่แล้วสิ่งที่เราหวังไว้พวกหนี้สินก็จะลดลงนะคะแล้วก็จะเริ่มกลับมามีความมั่นคงอีกครั้งนะคะในส่วนของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนเมษานะคะต่อไปวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ของเดือนเมษาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันศุกร์ค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ ผลบุญส่งท้ายการก้าวใหม่ในชีวิตหรือผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเริ่มแบบเปิดกิจการใหม่ๆในเดือนเมษาค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ถามว่าได้เงินไหมมันยังไม่ค่อยได้เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อ ทำการกุศลไปก่อนแล้วค่อยรอระยะเวลาค่ะระยะเวลาถามว่าเมษาดีไหมก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ได้เงินน้อยนิดหน่อย แต่ฤกษ์งามยามดีเป็นการก้าวขาแรกที่ดีนะคะ สำหรับวันศุกร์ค่ะ เดือนเมษาต่อไปวันเสาร์เดือนเมษาวันสุดท้าย โดยรวมดวงชะตานะคะ สิ่งที่คิดไว้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์คนที่แบบว่าดวงตกช่วงนี้เคราะห์กำลังจะผ่านพ้นไป เดือนเมษาย่างเข้าเดือนเมษาทั้งคู่ครองหรือความรักคนที่มีปัญหาตรงนี้ จะฟาดเคราะห์จะเจอรักที่ดีหรือคนรักที่หนีหายไปก็จะกลับมาเคียงคู่ดังเดิมนะคะถ้าเกิดบางคนบอกว่าอาจารย์มันก็ยังไม่ถึงเมษานะก็แนะนำให้ไปอาบน้ำมนต์ให้มันฟาดเคราะห์ไปค่ะ แล้วดวงคุณจะดีขึ้นในเดือนเมษานะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงแบบโดยรวมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างได้ทักอาจารย์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ